แต่ส่วนตัวผมตอนแรกไม่ชอบดูหนังไทย เพราะว่าเอ่อรู้สึกว่าดูหนังไทยแล้วไม่ไม่ไม่คุ้มค่ากับเงิน ต้องขอโทษพูดแบบนี้นะครับ
เฮ้ยโอ้ยทำไมหนังเรื่องเนี้ยแบบเออสะท้อนความจริงของสังคมของเราว่าเฮ้ยอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าเออจริงเนอะมันมันมันค่อนข้างจะแบบตรงกับชีวิตแบบเราเจอมา
โอเค
เธอไปมัดผมก่อน
เนี่ย
ผมไม่น่ารักเลยวันนี้
นี่น่ารัก
ผมเฝ้าเทนของชาเป็นไงคะท่านผู้ชมเฝ้าเทน
โอเค เริ่มเลย
สวัสดีค่ะเราพบกับNATTILiii
เบียร์คอซ่าครับ
กับรีวิวหนัง อี พี ที่สองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่เรื่อง Six Characters ค่ะ
ความรู้สึกแรกที่ก่อนไปดูนี้รู้สึกไงครับ
ความรู้สึกแรกก็คือ บังเอิญว่าเราเนี่ยถ่ายฟีด ไอ จี แล้วเราก็ไปเจอเอ่อโพสต์ของพี่แต้วณฐพร มาริโอเมาเลอร์ แล้วก็คุณแพนเค้กก็คือเจอซ้ำซ้ำซ้ำจนเราแบบเฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะแบบอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปดู แล้วพอเราดูไปดูมาเราอะตามไปเจอแท็กของหม่อมน้อย แล้วก็ไปได้ฟังสัมภาษณ์ของเขา แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องเนี้ยแบบน่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นหนังที่แบบเออสะท้อนความจริงของสังคมของเราว่าเฮ้ยอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรเงี้ย เราก็แบบรู้สึกว่าเออจริงเนอะมันมันมันค่อนข้างจะแบบตรงกับชีวิตที่แบบเราเจอมาว่าเออบางคนชอบคิดว่าละครหรือหนังหรือภาพยนตร์เนี่ยเป็นเรื่องไม่จริง แต่ชีวิตจริงของเราคือเรื่องจริง แต่จริงๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า เราก็เลยโอเคเราต้องไปพิสูจน์แล้วแหละ เราก็เลยชวนกันไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ
อืมแต่ส่วนตัวผมตอนแรกไม่ชอบดูหนังไทย เพราะว่าเอ่อรู้สึกว่าดูหนังไทยแล้วไม่ไม่ไม่คุ้มค่ากับเงิน ต้องขอโทษพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเนาะหนังไทย
เข้าใจเข้าใจ เพราะตอนแรกนัทก็จะเลือกดูแต่หนังฮอลลีวูดอะไรเงี้ยเออที่แบบเขามี
เออ อ่าใช่
production อะไรแบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรเงี้ย
เพราะแล้ว ตอนแรกเราก็จะรอ Netflix หรือไม่ก็รอ Disney Plus Hotstar นะเพื่อมีเอาเข้ามาเราก็จะรอดู
อืม
แต่ว่าบังเอิญวันนั้นได้มีโปรโมชั่นพอดี ก็เลยไปดู
อ่าใช่ ตอนนั้นเราก็เป็นโปรโมชั่นของธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ ในบัตรเครดิต เราก็เลยแบบโอเค ตัดสินใจว่าไปกันลองดูว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าจากที่ฟังมาเนี่ยเขาก็บอกว่า production เรื่องเนี้ยแบบเฮ้ยจัดเต็มอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอ่ะอ่ะอ่ะลองไปกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ไป
แต่แต่หลังจากดูมาก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการเสียเงินไป
อืม
ถ้าเกิดไม่มีโปรโมชั่นก็ก็ไม่เป็นไร แต่
อืม
เรารู้สึกว่าเออหนังเรื่องนี้เป็นการทำนักแสดงทุกคนเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับ หลังจากได้ดูแล้ว
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดไม่มีโปรโมชั่นก็ไม่ได้ไปดูเนอะแต่เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องมีโปรโมชั่นเลย
อืม ก็คงพลาดอะไรไปบางอย่าง เออใช่
เพราะ production ดีมากนะครับก็หลังได้ไปดูก็ความประทับใจเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ความประทับใจของนัทก็คือ อย่างแรกเลยก็ต้องเหมือนที่คุณเบียร์พูดเลยว่า แบบนักแสดงทุกคนคือเล่นดีมาก ก็คือใส่เต็มแล้วก็แล้วก็ตามแบบ position ของหนังเลย ก็คือเอาจริงคือเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันมันเป็นอะไรที่นักแสดงทุกคนควรดูมากๆ เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยรู้สึกแล้วก็เคยเป็นอย่างที่หนังอะเล่าเรื่องไปแบบนั้น แล้วก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มาริโอเล่นเป็นผู้กำกับเนอะซึ่งโหเล่นดีมากๆ คือสวิตช์อารมณ์ได้ดี แล้วก็แล้วก็ที่เราชอบและโดดเด่นที่สุดเลยเรารู้สึกว่าแพนเค้กอะคือพลิกบทบาทให้เป็นแบบอมราได้แบบสุดแบบซีดมากๆจริงๆอะไรเงี้ยเออเราชอบ
อืม ครับ เพราะแพนเค้กแบบต้องบอกก่อนว่ามันมีตัวเด่นๆไม่กี่คนเนอะแล้วก็แต่ตัวละครเนี้ยต้องบอกแพนเค้กนี่เป็น inner เขาได้ได้ดีมาก แม้แต่จะเป็นผู้หญิงที่เอ่อขายตัวนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้แบบเขามี inner แต่จริงๆก่อนนั้นเนี่ย spoil เนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผู้หญิงขายตัว แต่ต้องมีเหตุการณ์ที่เขาต้องไปอยู่ตรงนั้นอ่า
ที่ทำให้ไปอยู่จุดนั้นเออใช่
คราวนี้เนี่ยมันก็เลยต้องแบบพลิกเกมพลิกพลิก character ของเขาอะจากเป็นคนดีและเป็นคนร้าย แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้หญิงขายตัวไปเลย
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจริงๆเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี เพราะว่าบางทีอ่ะการที่
อ่า
เอ่อเป็นการที่แสดงออกมาว่าร้ายอ่ะอาจจะเป็นแค่เกราะกำบังชีวิตที่เจอมาอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออเราก็แบบเฮ้ยเออใช่เนอะแบบเหมือนมันก็ทำให้เราได้คิดด้วยว่าคนเรามันมีหลายมุมมอง มันก็ไม่ใช่ว่าดีไปเลยร้ายไปเลยเนี่ยคือมันก็จะมีเฉดของมันในแต่ละชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้สอนไว้ได้ดีมากในทุกๆตัวละครเลยเพราะใน six characters ที่เขาก็บอกมาแล้วว่ามีหกตัวละครที่อยู่ดีๆก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงถ่ายภาพยนตร์ที่เขากำลังจะถ่ายละครในสตูดิโอกันอยู่ เออ ก็ทำให้ทั้งทุกคนเนี่ยอึ้งมาคนที่เป็นพระเอกนางเอกจริงก็อึ้งนางเอกจริงคือแต้ว แต่ว่าก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องราวทุกอย่างที่ที่ได้ที่ได้มาเล่าในสตูดิโอนั้นอ่ะ มันทำให้แบบขนลุกเลยจริงๆ
ใช่แต่ก็บอกบอกต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้พระเอกกับนางเอกอ่ะไม่จริงๆไม่ได้แบบชัดเจนมากขนาดนั้น
อืม
เพราะว่า
อืม
มันมีตัวละครมีมีหลายคนมากนะครับ แล้วก็ทำให้แบบพระเอกกับนางเอกอ่ะต้องแบบซับซ้อนมาก
อืม อืม
ตอนแรกต้องบอกก่อนผมเป็นคนชอบที่เอ่อหนังที่มีพล็อตค่อนข้างดี
อืม
แล้วหนังเรื่องนี้มีพล็อตที่ดีมาก ชวนคิดเยอะมากว่า
ใช่ค่ะ
ใครแต่ละคนเป็นยังไงสุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองไปดูกันเพราะว่า ตอนสุดท้ายแล้วมันก็ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบนี้แต่เขาก็ผู้กำกับนี่ได้ twist อะไรบางอย่างผมก็เลยรู้สึกผมก็เลยรู้สึกดี
อ่าจริง คือเรื่องเนี้ยแบบพลิกไปพลิกมาได้ดีมากจริงๆอะไรเงี้ยเออ
เออพลิกไปดีมาก แต่ว่า production เนี่ยต้องบอกก่อนภาคออกมาเนี่ยแม้แต่แบบ production ที่แบบเรารู้เลยว่า production เนี้ยฉากเฉิกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่แบบไม่ได้ลงทุนมากขนาดนั้นนะครับแต่หนังเรื่องนี้จะลงทุนเป็นนักแสดง ชั้นนำส่วนใหญ่ costume ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยที่
costume นู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ที่ spend กันตรงนั้นไปแล้วก็แต่ว่านักแสดงทุกคนเนี่ยผมว่าชั้นนำแล้วก็ทำได้ดีมากๆทุกคนเลย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะไปดูเพราะว่าเป็นหนังที่เงินเงินที่เราออกไปเนี่ยให้กับนักแสดงทุกคนเลยจริง ๆเพราะว่า
The what what paying for
เออ worth paying for แบบบางคนต้องดูแบบเฮ้ยหนังฝรั่งเนี่ยต้องแบบดูฉากดูเชิงดูอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยจ่ายไปเพื่อแบบดู
อืม
inner ของ character ของทุกคนเนี่ย
ใช่แล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าใช่ ประมาณนี้มากกว่าครับ
ซึ่งบอกได้เลยว่าทุกปัญหาที่ตัวละครต่างๆเจอในเรื่องอะ น่าจะแบบเออเขาเรียกว่าทัชใจ
อืม
คนได้แบบ แทบจะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราได้ประสบพบเจอหรือได้ได้รับรู้เรื่องราวแบบเนี้ยมาอยู่แล้วคือเหมือนหนังหม่อมน้อยเขาก็พยายาม relate กับชีวิตสังคมในในตอนนี้ปัจจุบันของเราเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมาเลยทำให้เราแบบเหมือนได้ตระหนักอะไรบางอย่างแน่นอนถ้าได้ไปดูหนังเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้ไปดูเนาะ
อืม ครับสุดท้ายนี้ก็แนะนำให้ดูจริงๆมันเป็นพล็อตที่ดีนะครับบางทีอาจจะตอนแรกอาจจะฟังพล็อตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข้าใจหรืออย่างผมอะไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ้ยพล็อตมันเป็นแบบนู้นแบบนี้หรือเปล่าแต่ได้ไปดูจริงๆอะพล็อตมันจะ ไม่เหมือนกับคนอื่นเลยไม่ไม่เหมือนกับที่เราเคยดูมาแต่
อืม อืม
ถ้าบางคนดูแล้วเนี่ย บางคนชอบก็ชอบมากนะแต่ผมว่าถ้าเกิดบางคนดูอ่ะอาจจะ
อืม ถ้าไม่เข้าใจหรือไม่เก็ตอ่ะก็จะเออเนี่ยฮะ
ไม่เข้าใจก็งงอาจจะไม่ก็อาจจะไม่ชอบเอ้ยก็หนังธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ได้ไปดู inner ของคนนะครับยังไงก็ส่วนตัวผมก็คงอาจจะให้ ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับสำหรับนักแสดงเนอะแต่เอ่อก็ save พวกฉากเฉิกอะไรเงี้ย save ไปค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าผู้กำกับอยากจะโชว์ inner ของ character ของภาพจริงๆเนี่ยภาพหรือกล้องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคมชัดมากๆแล้วก็ไอ้
อืม อืม
sound เซอร์อะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าแบบ
อืม ค่อนข้างคล้ายๆแบบละครเวทีอะไรนิดๆนิดๆแต่ว่าเป็นผสมผสานกับละครและภาพยนตร์ไปด้วยอืม
อ่าละครเวที ใช่ อ่า แต่แต่ไม่ได้แบบเหมือนแบบพวกมาเวลหรือแอคชั่นแบบ sound แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืมอืม มันจะไม่ได้แนวอย่างนั้น
แต่ต้องเป็นเออใช่แต่เป็น sound ที่แบบเก็บรายละเอียดดีกว่า
อ่าใช่เก็บรายละเอียดเพราะว่าด้วยความที่หนังมันย้อนยุคนิดนึงด้วยมันก็จะเลยแบบมีพวกแบบ detail แบบความเป็นยุคนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
อืม ประมาณนั้น
แทรกเข้ามาเป็นกลิ่นอายเนาะอืม
ครับ แล้วคุณณัชชาให้กี่ดาวครับกี่คะแนนเท่าไหร่
ค่ะก็ สำหรับนัทถ้าเกิดเป็นเกณฑ์ของหนังไทยนะนัทว่าเรื่องนี้ให้อืมเจ็ดจุดแปดละกัน
โอ้โห
เกือบแปดเลยอะเออเพราะว่าในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าอ่ะนักแสดงอะดีไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะแล้วก็แล้วก็เรื่องฉากเรื่องเรื่องฉากก็โอเคเราเราเราทำเบื้องหลังมาก่อนเราศิลป์อะไรเงี้ยเราโอเค แต่เรื่อง costume แต่งหน้าทำผมอะไรคือเป๊ะมากจริงๆทำให้นักแสดงทุกคนมี inner เกิดมาได้ เพราะว่า ได้เป็นตัวละครสวมบทบาทอันนั้นเลยจริงๆอะค่ะเออก็เลยเออรู้สึกว่ามันมันมันสามารถที่จะย้อนไปในยุคนั้นได้ด้วยด้วยการแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยอะค่ะอืมก็รู้สึกสำคัญมากก็อันเนี้ยก็ให้เต็มเลยนะในเรื่องของเครื่องแต่งกายหรืออะไรก็ตาม ส่วนเรื่องพล็อตอย่างที่คุณเบียร์ว่าก็คือชวนคุณเบียร์ไปดูเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าคุณเบียร์เป็นคนชอบเรื่องพล็อตเออถ้าไม่งั้นคงไม่ไม่ได้ไปดูเรื่องนี้เออแบบพล็อตเขาก็คือ twist ได้ดีแล้วก็มีมีทั้งแบบที่คาดถึง เพราะว่าที่คาดถึงต้องบอกก่อนเพราะว่านัดดันไปแบบดูดู spoil เยอะคือไม่ใช่ spoil หรอกแต่ว่าดูสัมภาษณ์นักแสดงต่างๆ ที่เขาแบบไปดูรอบสื่อมาแล้วแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ จนเราแบบเฮ้ยอยากดูจังเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้พอเราเข้าไปเราคิดตามแล้วก็อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง แต่บางตรงที่แบบเฮ้ยโอ้ยทำไมเอออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะยังมีอยู่คือมันจะนึกถึงได้ไม่หมดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกประทับใจค่ะ แล้วก็ออกมาไม่ใช่แค่หยุดแค่นั้น ดูจบอะไม่ใช่แค่จบแล้วจบไปนะ แต่เรายังได้กลับมาคุยกันแบบถึงประเด็นต่างๆ ต่อด้วย เพราะว่ามันทุกจุดของหนังนะคะมันจะแฝงข้อคิดไว้เยอะมากๆจริงๆอะไรเงี้ยเออก็เลยคิดว่าเป็นหนังเรื่องนึงเลยที่ควรค่าแก่การไปดูค่ะ ก็วันนี้ก็ <laughs> น่าจะเป็นประมาณเท่านี้คือ เอาจริงๆก็อินอยู่นะ เพราะว่า ก็จะมีช่วงที่แบบ dramatic จนเออร้องไห้เหมือนกันทั้งที่ความจริงไม่ได้ relate กับชีวิตเราแต่ แต่เราแบบอุ๊ยโหแบบเหมือนเข้าใจความรู้สึกของตัวละครก็คราวนี้อะไรประมาณเนี้ยแบบ คือถ้าดูแล้วจะคนที่ยิ่งคนที่เป็นนักแสดงอ่ะ จะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยแบบเออการแสดงมันไม่ใช่แค่แสดง แต่มันคือการเข้าใจตัวละครแล้วสวมบทบาทเป็นตัวนั้นได้จริง ๆ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตัวเราหรือบิดเบือนความเป็นจริงของตัวละครให้มาเป็นเหมือนเรา แต่มันคือการปล่อยวางตัวเราทิ้งไปเลย แล้วก็เป็นตัวละครนั้นด้วยความเข้าใจตัวนั้นจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกเอ้ยเรื่องเนี้ยทำให้เราได้คิดเลยว่า จริง ๆ แล้วตัวละครเนี่ยมีความรู้สึกนึกคิดที่เหมือนกับมนุษย์เราจริงๆนะอะไรเงี้ยเราควรจะเข้าใจก่อนที่เราจะเป็นคนนั้นได้ดีที่สุด
โอเค
อืม ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากเรื่อง six character ไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เราจะมาต่อกันเรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าใครมีความเห็นอื่นๆค่ะ บ๊ายบาย